วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแข่งงาน SPD Battle Royale บอกเลยว่าวันนี้มี Youtuber ยอด Subscribe รวมกว่า100 ล้านวิว เรามาดูกันว่าใครจะเป็นคนที่ค่า MVP ที่สุดในเกมคนนั้นก็คือผม และที่สำคัญวันนี้เราจะมาทำการแกล้ง SPD ให้ตัวเปียกชุ่มกระชุ่มกระชวยไปดูคลิปกันเลยทุกคน สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ปี้ครับผมวันนี้เราได้รับคำท้าจากท่าน SPD
ทีมเดียวกันนะ
คือวันนี้
ทีมนี้ต้องแบกผู้หญิง
สองคน
ใช่
คือกูบอกเลยไม่รับเงินแสนเน้นมันแล้ววันนี้คือแบบกูขาดกูก็ไล่ยิงต่อก็คือวันนี้แข่งกับ Youtuber กว่า50ช่องนี่มีแก๊งหัวฟ้าด้วยเขาก๊อปแล้วนะเขาก๊อปแล้ว
แก๊งนี้โหด
เอาสรุปก็บอก
นะแก๊งนี้โหดโหดดิ
สวัสดีครับ
ยิงปืนยังโหดเลยแต่นั้นในเกมไงวันนี้
เออ อ่า
ก็สู้ไม่ได้มันเอาปืนตบ
มันของจริง เราก็เน้น
เอาสู้ไม่ได้เอาปืนตบ
ปาโบยครับผมบอกเลยนะจากท่านไปเนี่ยกูการันตีว่า
ตอนนี้
พี่เลนแน่นอน
สนามไม่มีทางเรียบ
พี่เลนแน่นอน
มันต้องมีเหี้ยอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบวิ่งวิ่งอยู่หาย
เดี๋ยวครับ
ใช่ต้องพี่เลนแน่นอน
แน่นอน ใช่ซึ่งวันนี้เรามาถ่ายเก็บเบื้องหลังขำๆก็มี Youtuber ร้องในเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะพีทอีทแหลกพี่โจโอ้ยเต็มอ่ะ
นี่ไงไม้แรกเอาก่อนเลย
นี่มาแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันวันนี้ก็อยู่ในทีมสีเขียวเดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยนเสื้อนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเรารอไปเจอกันที่อีกพักหนึ่งเดี๋ยวเรา
ใช่ครับ
นี่มาอีกแล้วเป็นไง
ไปดูว่า
งานรวมไฮโซ
คือ Youtuber แต่ละคนไม่เอาผ่านก็เลยเรา
คนขับรถหมดเลยส่งแขกก่อน
กูต้องพัฒนาบ้างแหละเคไปส่งแขกอะโอเคฮะก็เดี๋ยวเรารอไปเจอ Youtuber ข้างในว่าวันนี้เขาพร้อมกันขนาดไหนเจอกันครับ โอเคฮะตอนนี้ก็อยู่ช่วงระหว่างเตรียมงาน SPD ก็เข้ามาพักห้องแอร์นี่พี่ซาน เอา bearhug มาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแบงค์
อยากกินแล้วครับพี่
ต้องกินเลยบอกเลยตั้งใจเอามาให้เลยนะคะ
นี่น่ารักมากคือบอกเลยรวยแล้วมาแบ่งน้องกินด้วยคือปกติผมไปนี่ผมต้องต่อคิวซื้อ
นี้มาถึงที่เลย
สบายครับอร่อยแล้ววันนี้โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกว่ามันจะมีผู้ใดมาบ้างนะครับ ครับตอนนี้ก็เจออยู่อีกทีมหนึ่งเป็นทีมของ ไอ้แฝดกับไอ้ซิมแล้วก็ทีมผมขึ้นไปถ่ายอยู่นู่นก็คือมีเอิงกับครูครีมแล้วก็ยาดาคือข้างบนนี่หลายหลายทีมมากเลยเดี๋ยวเราพาขึ้นไปแป๊บนึงโอ้โหกี่กล้องวะเนี่ย
ทำไมทีมมึงทำไมทีมมึงผู้ชายคนเดียวเหรอ
กู control ไม่ถูก กูบอกแล้วกูไม่เอารางวัลวันนี้เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบเฮ้ยน่ารักอะใคร ยอก กูมึงไม่ต้องแซวเยอะเดี๋ยวกูตายเหรอนี่มีต่อโอเคฮะตอนนี้ก็เจอคุณเบสคำสิ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยากถามว่าถามจริงกลเม็ดความรักที่มันหวาน
กลเม็ดแปลว่าอะไรวะ
กลยุทธ์แล้วกันที่ทำให้คุณกับ tongtong หวานกันขนาดเนี้ยมันทำยังไงอันนี้ผมอยากรู้
แล้วพี่ไม่เคยมีแฟนเหรอ
มีแต่ไม่หวาน
ถามท่านเอสไหม
ไม่เอาอยู่กันมาตลอดก็ไม่รู้อะไรเลย
อ๋อเหรอ
เอามีกลเม็ดอะไรไหมแบบ
เขาอาจจะหล่อก็ได้นะมันก็ทำให้เราแบบคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ย
รอ แบบตามันแบบ
ตาเยิ้ม
ตาเยิ้ม
ตาเยิ้มเซอร์ไพรส์เก่ง
แล้วแบบเซอร์ไพรส์เก่ง
เซอร์ไพรส์เก่ง
แล้วเราเซอร์ไพรส์เก่งไหม
น้อยกว่าเขาพอคิดไม่ออกอันนี้จะคิดไม่ออกอันนั้นนี่คิดออกอะไรเงี้ย
ตรงๆมาเป็นแฟนผมเหอะวะตรงๆมาเป็นแฟนผมเหอะวะ โอเคมาถึงทีมป่าอันนี้ทีมป่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนอันนี้พี่โจซัวนะฮะโจโฉอันนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
พี่มาเมสวนเนี่ยตามชื่อเลยมาจากจังหวัดอะไรฮะเนี่ย
จังหวัดตากครับเราออกมาจากในป่าเลย
อ๋ออันนี้คือ แพ้ทีมนี้แน่นอนคือผมเอาจริงเลยนะเนี่ยกะแบบคว้าเงินแสนกลับบ้านเลยเอาจริงๆกะเลยไหม
ไม่ผมกล่าวว่าสนุกอย่างเดียว
นี่ผมถามแต่ละช่องนะแต่ละคนคือเอาสนุกกันทุกคนเลยรวมถึงตัวผมด้วยเพราะว่าไม่รู้แม่งจะชนะยังไงคนมันเยอะมากก็ดีครับวันนี้สู้ๆนะฮะมีโอกาสเราเจอกันโอเคฮะก็ขอบคุณพี่ๆสายป่าทุกคน
ครับผมครับผม
เจอกันครับเจอกันครับสวัสดีครับ โอเคฮะตอนนี้ก็อยู่กับทีม Overact
Overact
คือครับเมื่อกี้เราเจอกันก่อนหน้านี้
ครับ
คือพี่มาขอว่าจะทำ CG ให้ผมฮะ
ใช่ใช่
ก็อย่าลืมไปดูนะ CG แรกในชีวิตว่ามันจะดีขนาดไหนผมขอเท่ๆนะ
เท่ๆเลยนะ
ไม่เอาป่องแปงขอแบบมาเวลชิดซ้ายอ่ะ
มาเวลชิดซ้ายเฮ้ยคุณยุ่งอะไรทีมผมอะ
DC ชิดขวา อ้าวคุณอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่ทีมผมไหมนี่หัวหน้าทีมผม
เฮ้ยผมถามหน่อยวันนี้คิดว่าเล่นเอาจริงเลยป่ะ
สนุกสนุกแต่ว่ายังไงก็ชนะอยู่แล้วไงก็เลยไม่ต้องซีเรียส
เรายิงกันกลางแดดแบบนี้ป่ะ
ยิ่งกว่านี้ข้างใน
ยิ่งกว่านี้
มันร้อนมาก
ก็กลับบ้านเลยดีกว่ากลับบ้านเลยดีกว่า
โอเคฮะแล้วก็นี่ก็มาเจอกับทีมผมทีมหัวฟ้า
ใช่ครับ
วันนี้เอาจริงไหม
แน่นอน
แน่นอนคือ
แพ้แน่นอน
เฮ้ยวันนี้มากันไกลไหมมากันไกลไหม
กันไก่พี่
มากันจากที่ไหน
อ๋อกันไก่อ๋อกันไก่
คุยไม่รู้เรื่องจริงเลย คุยไม่รู้เรื่องเลยโอเคฮะตอนนี้สตาร์วินก็ไม่อยู่นี่ก็ทีมสาวๆก็คือแผนเป็นยังไงไหนเล่าดิใครโค้ชผมได้ข่าวว่านี่โค้ชประจำทีมว่าไง
ใช่ค่ะหนูเป็นโค้ชประจำทีมค่ะ อย่างที่ไปดูในช่องอุงเอิงนะ
อ่ะคุณคิดว่าวันนี้ผมต้องทำอะไรบ้าง
ก็เราจะให้ผู้ชายบุกอย่างเดียวนะคะ ผู้หญิงก็ซ่อนแอบหรือว่าเป็นตัวล่อให้คนอื่นมายิงได้เลยค่ะ
แล้วดูนะฮะตอนนี้แตกไปแล้วคนหนึ่งหน้าแดงจะเป็นลมแล้วเดี๋ยวรอเจอช่อง
แต่ว่าให้ฝั่งนี้
My m a n e t ครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง My m a n e t นะ
ครับ
วันนี้ผมบอกเลยรอบที่แล้วคุณไม่มาเกมที่แล้วอะ
เกมอะไร
เกมโกโกวา
อ๋อ Squid Game
ที่รวม Squid Game อ่ะเออนั่นแหละ
ก็ผมกำลังปีนภูเขาเอเวอเรสต์อยู่
ผมกำลังปีน
เออเออ
เลยอ่ะ ไม่ต่อยกันเล็กเล่นด้วยเล่นด้วยแซวเล่นคือวันนี้กล่าวแชมป์เลยป่ะมั่นใจระดับ
เออเออได้ มาเราก็จะ เล่นเพื่อความสนุก
อะไรนะ ผมเห็นหลายช่องแล้วนะเดี๋ยวไปรอดูตอนแข่งนะเล่นเพื่อความสนุกอะวิ่งเป็นม้าเลยพวกนะวิ่งใส่วิ่งใส่เอาใส่เอาก็โอเคฮะก็เดี๋ยวเรารอกันไปเจอกันในสนามโอเคฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ทีมคุณทัพทิมเอ้ยพี่ทัพทิมแล้วก็พี่เอกพานุแล้วคุณจีโน่
ครับผม
พี่เป็นคนเจ้าชู้ที่สุดที่ผมเคยได้ยิน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดความจริงสิ
ลอง ความจริง
เอาความจริง
แล้วคุณปอนไปไหนอันนั้นกษัตริย์เลยนะก
อ่ะ
ษัตริย์เลยนะ
อะไรนะ
คนนั้นนี่ขนาดไม่ได้รู้จักไม่ได้สนิทเท่าไหร่แม่งเป็น
กษัตริย์เจ้าชู้ เออ
จูเกเร หลอกวันนี้คุณอยู่ในทีมสีม่วงใช่ไหม
ครับผม
สีม่วงมีใครบ้าง
มีทัพทีม มีจีโน่ มีเอก มีปอนแล้วก็เอกทัพทีม
ก่อน วนแล้ววนแล้ว
โอ้โอเค พี่ปอนเนี่ยคนนึงแต่ตอนนี้พี่ปอนเหมือนเขาไปคุยไลน์กับสาวอยู่
เฮ้ย
ตลอด
แบงค์ในทีมพี่บอกนะ
อ่ะ
ยอดมนุษย์นะ
จริงเหรอ
ปอนไหลหลุด
อ่ะ
พี่ขาหลุดตอนเนี้ยมีคนปกติอยู่2คนก็ยังไม่รู้ว่าจะชนะยังไงวันเนี้ย
จับมือทีมของผม
เป็นไงฮะ
สตรี2ปกติ1
อ้อ
เพิ่งโดนระเบิดมาเเอ็นขาดยังไม่หาย
อ้าว
แล้วก็รอยระเบิดยังเต็มตัวอยู่
เรา
เดี๋ยวนะแบงค์
ออกให้เร็วที่สุด
เราจับมือร่วมมือกันไหม
เอาจับเลย
ถ้าเรา8คนเราชนะนะเว้ย
คนละหมื่นนิด
ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไร
ตอนนี้ระหว่างรอทีมนะผมก็เห็นคนคนหนึ่ง
เติมน้ำเติมน้ำ
คือได้ข่าวมาจากคุณเบสใช่ไหมเมื่อกี้เขาบอกว่าไปถ่ายอะไรมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่ตุงตุงฮะหลอกพี่ตุงตุงวันนี้มาให้กำลังใจคุณเบสคำสิงห์นะครับหวานจริงคู่นี้ดีครับ
ชวนผมไปเที่ยวเลยนะคุณจริง
เราเจอกัน มี IG แล้วเราเจอโอเคฮะนี่คุณตรงๆก็มาชมคุณเบสเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวถ่ายก่อนนะนี่คนเต็มเลยโอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่กับพี่แจงช่วงนี้กำลังมาหลอกพี่ส้มมา
อย่าหลอกจากล่างเลยนะ
หลอกพี่อยู่ทีมไหน
อยู่ทีมน้ำเงิน
มีใครบ้างครับ
คิวเทลป้าสารตั้มเบสคำสิง อยากจะบอกว่าเป็นทีมที่
ไม่ต่างกันทีมสีเขียวเหมือนกันเลย
ไม่แต่สีเขียวยังดูแบบโทนสีเสื้อสามัคคีแต่ของเราอ่ะสีเสื้อไม่สามัคคีไอซิมโผล่มาด้วยเสื้อดำแล้วก็ทุกทีมจะมีการตั้งชื่อทีมอันเนี้ยทีมเราอ่ะก็ไม่มีใครใส่ใจตั้งชื่อทีมก็เลยชื่อทีมมิวสิกโดยที่แบบว่าไม่มีที่มาที่ไปเท่าไหร่อะไรเงี้ย
คิวเทก็ร้องเพลงพี่ก็ร้องเพลง
พี่จ๋าเขาร้องเพลงกันหมดเลยไง
เขาก็ร้องเพลงกันหมดก็โอเคอยู่แต่ทีมผมไม่มีอะไรเลยซึ่งเป็นชื่อทีมของ SPD ด้วยโอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันในสนามครับ
เจอกันค่ะ
พี่สวัสดีครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับจาวิทสกอต
ผิดมด
ลองอยู่กับจาวิทอยู่ทีม
สีเหลืองครับอยู่ทีมพี่ปอนครับพี่
แรปโป้เอ้ยแรปเปอร์วันนี้พร้อมไหม
พร้อมพี่
เข้าไปปุ๊บนี่ผมมาอึ้มเลย
โอ้ยเหลือ
คือบอกเลยว่าน้องตลกมากตัวจริง
จริงพี่แต่เรื่องเกมเอาจริงนะเรื่องเกมวันนี้100,000เอาจริงนะผู้หญิงผู้หญิงไม่สนใจนะผมยิงหมดนะ
อ๋อคือช่วงนี้งานน้อยแหละ
ไม่รู้
อ๋อได้ข่าวว่าเพลงเขาลงทีมัน mass ทีไงแต่เสือกออกคอนเสิร์ตไม่ได้เพราะอะไรครับ
เพราะโควิดครับ
เศร้าเลยแต่ไม่เป็นไรนี่โควิดหายแล้วก็
ไม่ต้องกลัว100,000เนี่ย
ครับผมโอเคครับเจอกันเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศการแข่งเกมมาเลยเจอกันครับทุกคน
ปาควันไปแล้ว สโมกไปแล้วนะ ทีม SPD ตอนนี้
อย่านะอย่านะขอเติมน้ำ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 
ตอนนี้บวกกันมันมากครับ
เก็บแดง
เหมือนเขาชิลนะวันนี้ เขาเก็บตรงกลางนะ เขาไม่มีอะไรครับไม่ช็อตนะ ผมไม่ได้ตกเวทีแล้ว ARTV มาเอาแล้ว ระเบิดลูกโป่งนะ
แตก
อ๋ออยู่บนบ้าน ไม่ออกเลย บวกแล้วครับบวกเลย เอาละฮะ บวกกับทีมป่านะครับผม โจโฉก็ยังหลบหลีกคมอยู่นะ
เอ๊ขอโทษครับ
เรียบร้อยพี่โจเรา
สูงสูงสูงเร็วมาดิ
เดี๋ยวแอร์ดรอปนะฮะขอติด บวกกันเลยครับขอร้องเอาละครับทีมทีมงานครับไปส่งรวมทีมครับ
เอา
อย่าเอาเปรียบทีมเรา
แตกแตกแตกออกออกออก อุ้ย
จีโน่ออกแล้วครับพี่บอลเหล็กแนออกแล้วครับผมจีโน่เหล็กแน
ขาด
จีโน่ครับจีโน่เจอครับเอาปืนให้ทีมงานด้วย
อุ้ยเฮียซ้ายขาดคน อยู่เฉยๆเอิงดูฝั่งนี้ไปดูฝั่งนี้ ไปทรงจุก
อะไรนะ ยาวเหรอ
ขาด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  ไอ้ทุงกูขาดไหลขาดไอ้ห่าเกี่ยวกับประตูออกเลย
ขอพูดหน่อยคือตอนนี้ทีมที่เราคุยกับคอมมิตไว้เขาก็ไม่เป็นพันธมิตรกับเราแล้วค่ะ
ใช่
เขาก็แพ้ค่ะ
อยู่นะอยู่กับทีมเหมือนที่เนี่ยให้อยู่นะ หัวฟ้าอยู่ที่นะเอาละครับ
What the fuck ขาดแล้วขาดแล้วพี่ทัพทีมขาดแล้ว
ขาดแล้วขาดแล้วพี่แบงค์ขาด
โอเคครับเพื่อนๆก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็คลิปเต็มช่อง SPD แต่วันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องดูคลิป SPD ก่อนคือผู้ชนะก็คือทีม มายเมทเน็ต นะฮะนี่ฮะคือทีมเบื้องหลังคือวันนี้โอ้ยใจเย็นถามจริงๆในนั้นมันมีอยู่
มี
ใช่ไหม
ไปลองตก
ได้เดี๋ยวพาแบงค์ไปลงเอาฟุตหน่อยเอา
ไป
เฮ้ยกล้าปะล่ะเฮ้ยกูว่ามึงดีกว่าจับเอิงมาโยนจับเอิงจับเอิงมาโยน
ไอทีมเบื้องหลังมันบอกว่าจริงๆแล้วอะ
จริงๆมันแผงหอยแบงค์ครับ
ไม่จริงๆอันตรายที่สุดอ่ะคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเว้ยคือเราเข้าใจผิดคือในนั้นอ่ะมันเป็นที่เก็บอุปกรณ์ลับเว้ย นี่
บอกว่าจริงๆแล้วตรงนี้มี airdrop
ใช่
มี airdrop ที่
อันนี้เรื่องจริง
คือมันมีปืนซ่อนไว้อยู่
เรื่องจริง
ใช่
เปิดดูแล้วอ้าวไม่เชื่อไปลอง
ปืนซ่อนไว้เว้ย
ใช่
ไหนลองดิ
ปืนซ่อนไว้กล้วยด่างมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกล้วยด่าง
เฮ้ยเขาไม่ยอมเดิน
พูดจริงเอาไม่เชื่อลองเอาลองจริงๆกูลองแล้ว
ลองแล้วบ้านใต้ดิน
ลองข้างเดียวแค่ข้างเดียวก็ได้
ข้างเดียวพอ
เอานี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเล็บกูเล็บไอ้เหี้ยเล็บ มึงเล็บกูไอ้เหี้ย ขึ้นไปขึ้นไปฟอสโอ้โหโอ้โหยังเจ็บเลยนี่ดึงกลับมาแล้ว โอ้โห โคตรเจ็บ
โอเคฮะแล้วหลุมเราก็ได้ใช้
ได้ใช้คืออันนี้แหละเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในแมป
เฮ้ยกูเหนื่อยนะแบงค์เห็นกู เฮ้ยอย่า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 
ก็ว่าจะไม่เปียกนะกูเปียกเลยอ่ะมึงรู้ดีเกินมึงว่าช่องไหนอีกเนี่ยวะ
เก็บเบื้องหลังอ่ะ ไม่เอา
ดูค่ะพื้นที่
ใครจะไปเอามึง ไม่ใช่สิใครจะไป
อย่า
เอโซเลชิโก
แบงค์ไม่เอาดูดิครับแบงค์
เฮ้ยพี่เขาผลักพี่เขาผลักไป
แบงค์
ไม่ได้ไม่รอดเฮ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์
หลุมที่ผมทำไว้ไม่มีใครตกเลย
ก็เลยตกเอง
เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า ทุกคนตอนนี้ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปช่องแมงปีนะเป็นเบื้องหลังของทีม SPD แล้วก็เอาหลุมที่มันไม่ได้แกล้งอะมาแกล้งเพื่อนก็ได้นิดๆหน่อยๆช่วงหลังพอขบขันนะฮะก็ไปอยากดูคลิปเต็มนะไปดูได้ที่ช่อง SPD และทีม Youtuber กว่า100 ล้านวิวคือบอกเลยว่าวันนี้ตื่นเต้นมากแล้วก็เหนื่อยมากแล้วก็สนุกมากนะก็ยินดีสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะฮะถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาแล้วเจอกันฮะคลิปหน้า